สวัสดีครับพี่พิมพ์เพื่อนทุกท่านนะครับผมร้านเครื่องเสียงสุทินซาวด์นะครับ วันนี้มีของเข้านะครับผมประจำวันที่5นะครับ5 มกราคม 2564นะครับผม วันนี้มีของเข้านะครับผมมี power 3 ตัวนะครับแล้วก็หม้อดึงไฟนะครับผม มาเริ่มตัวแรกนะครับตัวแรกเป็น mix นะครับผม mix เล็กนะครับไว้เปิดเพลงนะครับผม เปิดเพลงหรือว่าเอาไว้ลองเครื่องเสียงนะครับ mix 4ช่องนะครับผม4ช่อง mono นะครับแล้วก็1สเตอร์นะครับผม1สเตอร์ก็จะมี LR นะครับ ตัวนี้มีเอฟเฟกในตัวนะครับผมเอฟเฟกเป็นเอฟเฟกแท้นะครับไม่ใช่ Echo นะครับผมเป็นเอฟเฟกนะครับ สามารถเสียบ USB ได้นะครับผมแล้วก็เล่นบลูทูธได้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผม เป็นของใหม่นะครับของใหม่นะครับผมมีกล่องนะครับ ตัวนี้มีกล่องนะครับผมมีใบคู่มือนะครับคู่มือการใช้งานนะครับผม ราคา 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทรวมค่าจัดส่งนะครับผม 1,200 บาทรวมค่าจัดส่งนะครับ ลูกค้าสำหรับลูกค้าพร้อมโอนนะครับผมช่วงนี้พร้อมโอนก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะมาเช็คให้นะครับผม ตัวนี้ไว้ เปิดเพลงนะครับผมเปิดเพลงหรือว่าลองเครื่องเสียงนะครับ สบายนะครับผม เดี๋ยวจะมาเช็คช่องที่1นะครับ ช่องที่2นะครับผม ช่องที่3นะครับ ช่องที่4นะครับผม ต่อไปเป็นสเตอร์นะครับสเตอร์ L นะครับผม อาจจะสเตอร์อาจจะกระชากนิดนึงนะครับผมสเตอร์ R นะครับผมสเตอร์ L อีกรอบนะครับ เดี๋ยวจะ test เอฟเฟกให้นะครับผม เอฟเฟกจะคล้ายๆของเอฟเฟกยามาฮ่านะครับผมเอฟเฟกคล้ายๆกันนะครับ มีอยู่16โปรแกรมนะครับ ตัวเอฟเฟกนะครับผม เสียงดีนะครับผมเสียงดีนะครับ ราคา 1,200 บาทนะครับผม 1,200 บาทรวมค่าจัดส่งนะครับ เป็นของใหม่นะครับผมเป็นของใหม่นะครับ ตัวนี้จะใช้หม้อแปลงแยกออกมาข้างนอกนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับผมชิ้นต่อไป เป็น power amp นะครับผม ของ Hammer นะครับ Hammer รุ่น CQ 8500นะครับผมรุ่น CQ 8500นะครับ ตัวนี้ก็เป็น class H นะครับผมเป็น class H นะครับหม้อแปลงเป็นหม้อแปลง toroid นะครับผมหม้อแปลง toroid หม้อแปลงกลมนะครับ ภาคขยายก็จะมีทรานซิสเตอร์นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ข้างละ12ตัวนะครับผมมีพัดลมข้างละ2นะครับ พัดลมจะทำงานตามอุณหภูมินะครับผม ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ตัว C อยู่1 2 3 4 5 6 7 8นะครับผม มี C อยู่8ลูกนะครับผม 6,800 ไมโครนะครับผม80 โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็ สภาพเดิมๆนะครับผมสภาพเดิมๆนะครับยังไม่มีการ ซ่อมแซมนะครับยังไม่มีการซ่อมแซมนะครับผม ราคาตัวนี้ก็ 7,800 บาทนะครับ 7,800 บาทรวมส่งนะครับผม ข้างหลังก็จะมีปุ่มเคลียร์สเตอร์นะครับผมสเตอร์บิดสเตอร์นะครับ ตรงกลางจะเป็น parallel นะครับผม ตัวนี้พัดลมเงียบมากนะครับผมพัดลมทำงานตามอุณหภูมินะครับ เดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับผมตัว Hammer นะครับ ราคา 7,800 บาทรวมค่าจัดส่งนะครับผมฝั่ง A นะครับ เดี๋ยวฟัง A รอบหนึ่งครับผม ฟัง B นะครับ ฟัง A รอบนะครับผม ฟัง B อีกรอบนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม ตัวนี้ก็ซื้อใหม่ก็10,000 กว่าบาทนะครับ10,000 กว่าบาทนะครับผมของ Hammer นะครับราคาของใหม่นะครับผม ตัวนี้ก็ขาย 7,800 บาทนะครับผมรวมค่าจัดส่งนะครับ ขับเสียงกลางค่าละ2ได้สบายนะครับผมค่าละ2ขับ sub ก็ได้นะครับผม ค่าละ2นะครับแต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับวัตต์ของลำโพงด้วยนะครับ วัตต์ของดอกลำโพงด้วยนะครับผม ขับ18นะครับ ตัวนี้กำลังขับก็อยู่800นะครับผม800คูณ2นะครับที่8โอห์มนะครับผม ตัวที่ 2 เป็น AJ นะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ ตัวนี้จะออกหน้าสีทองๆนะครับผม เป็นรุ่นแรกนะครับผม รุ่น 2 ก็จะเป็น 3600นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นแรกนะครับผม รุ่นแจ้งเกิดนะครับ AJ Microtech 3000 VZ นะครับผม ตัวนี้ใช้ดีนะครับ ใช้ดีจนมีของลอกเลียนแบบออกมานะครับผม ราคาซื้อใหม่ก็หมื่นกว่าบาทนะครับ 13,000 14,000นะครับ ตัวนี้เป็นของแท้นะครับผม ราคา 7,800 บาทนะครับผม ราคาเท่ากันนะครับกับตัว Hummer นะครับผม ราคาเท่ากันนะครับ วงจรคล้ายๆกันนะครับผม เดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับ เดี๋ยวขอย้ายสายจากตัว Hummer แป๊บหนึ่งนะครับผม ย้ายมาตัว AJ นะครับ สักครู่หนึ่งนะครับผม วงจรเป็น class H นะครับ class H 850 วัตต์คูณ2นะครับ ขับ 18 ก็ค่าละ 2 ได้สบายนะครับผม คงหล่อนะครับ ไว้4นิ้วนะครับผม แต่ก็ต้องดูกำลังวัตต์ของดอกลำโพงด้วยนะครับ Class H เสียงจะนิ่มนะครับผม ขับ sub ก็นุ่มดีนะครับ ขับกลางก็ใสดีนะครับผม class H นะครับ เป็นไฟ2 step นะครับผม test ฝั่ง A นะครับผม test ฝั่ง B นะครับ ฝั่ง A รอบนะครับผม ฝั่ง B อีกรอบนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม ตัวนี้ก็เป็นรุ่นแรกนะครับผม รุ่นแรกจะเป็น 3,000 VZ นะครับผม ราคา 7,800 บาทรวมค่าจัดส่งนะครับผม ราคาเท่ากันกับตัวบนนะครับ ตัว Hummer นะครับผม ตัวล่างเดี๋ยวจะไปตัวล่างก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูไส้ในนะครับ เดี๋ยวจะไปตัวล่างเป็นของ ตัวนี้เป็นของไทยนะครับผม เป็นของเทคนิคซาวนะครับผม เป็นรุ่นในตำนานของเทคนิคนะครับผม เทคนิคซาวนะครับ เดี๋ยวขอย้ายสายลำโพงแป๊บหนึ่งนะครับผม วันนี้มี power เข้ามา 3 ตัวนะครับ 3 ตัว 3 แท่นนะครับ ตัวเทคนิคจะเป็น MOSFET นะครับผม เป็น MOSFET ดำนะครับ เดิมๆนะครับผม เดิมๆเดี๋ยวสักครู่นะครับผม เดี๋ยวต่อสายลำโพงแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังของแต่ละแท่นนะครับผมเดี๋ยวขอลองตัวเทคนิคแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวเทคนิคราคา 9,500 นะครับผมราคา 9,500 นะครับ ราคา 9,500 รวมค่าจัดส่งนะครับผม ช่วงนี้ก็ขอเป็นระบบโอนก่อนนะครับผม เดี๋ยวเก็บเงินปลายทางได้เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะครับผมช่วงนี้ก็ขอระบบโอนก่อนนะครับ โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ <laughs> ลืมเสียบสายเดี๋ยวขอย้ายสายสักครู่นะครับผม พอดีปลั๊กเต็มนะครับ ลองใหม่อีกรอบนะครับผม ตัวนี้ volume ของขวาจะเป็น volume ไฟนะครับผม volume ไฟก็คือ สามารถตั้งไฟอ่อนไฟแข็งได้นะครับผมตัวนี้นะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับผม จะเอาไฟแข็งหรือไฟอ่อนนะครับสามารถตั้งได้นะครับ เหนือ volume จะเขียนว่า LED control นะครับผม ฝั่งขวาจะเป็น volume นะครับผม volume เป็น volume สเตอร์นะครับผม volume สเตอร์2ชั้นนะครับ ก็คือซ้ายขวาจะใช้ volume เดียวนะครับผมเร่งก็คือดังทั้งสองข้างนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ mono นะครับผมเป็นระบบสเตอร์ซ้ายขวานะครับ แค่ว่าใช้ volume เดียวนะครับผม volume จะเป็น volume 2ชั้นนะครับ เร่งทีเดียวดังทั้งสองนะครับผม เดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับ ตัวแรกจะเป็นตั้งไฟนะครับผมตั้งไฟอ่อนไฟแข็งนะครับ ตัวนี้เป็น volume 2ชั้นนะครับผมย้ำอีกทีนะครับเป็น volume 2ชั้นนะครับ ก็คือเร่งตัวเดียวนะครับผมดังซ้ายขวานะครับเป็นระบบสเตอร์ ซ้ายขวานะครับผมเป็นของเทคนิคนะครับผมเทคนิคซาวนะครับ เป็นรุ่น ข้างหน้าจะมีคาดทองนะครับผม เป็นสีทองคาดนะครับ ระบบข้างใน จัดเรียงวงจรดีมากนะครับผมตัวเทคนิคนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูไส้ในของแต่ละแท่นนะครับผม ตัว Hammer ดูไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาดูตัว AJ ก่อนนะครับผม AJ ก็สภาพสวยนะครับผมสภาพเดิมนะครับ แต่ข้างในก็จะมีฝุ่นนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าพัดลมดูดเข้ามานะครับ พัดลมจะดูดฝุ่นเข้ามานะครับผมเพื่อระบายความร้อนนะครับ ฝุ่นก็จะเข้ามาตาม พัดลมนะครับผม ภาคขยายเดิมๆนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ข้างละ10คู่เดิมนะครับผมซ้ายขวานะครับ หม้อแปลงเป็นหม้อแปลงเทรอยนะครับผมหม้อแปลงกลมนะครับ C มีอยู่8ลูกนะครับผม 15,000 ไมโคร 95 โวลต์นะครับผม ตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับ เดี๋ยวดูตัวเทคนิคนะครับผมตัวแอมไทยนะครับ ข้างหลังก็จะตัวข้างหลัง AJ ก็จะเหมือนตัว Hammer นะครับผม ข้างหลังคล้ายๆกันนะครับผม มีระบบ สัญญาณ Input ก็ตัวผู้ตัวเมียนะครับผม ฝั่งลำโพงก็เป็นขั้วดำแดงนะครับแล้วก็มี Speakon นะครับ ตัว power ตัวสุดท้ายนะครับผมจะเป็นเทคนิคนะครับ เทคนิคใช้เป็น ภาคขยายจะเป็น MOSFET นะครับผม MOSFET ดำนะครับ ข้างละ1 2 3 4 5ข้างละ5นะครับ5ตัวนะครับผม5ตัวนะครับ เบอร์บวกเบอร์ลบนะครับผม ภาคขยายก็จะเป็นท่อนะครับวางท่อซ้ายขวานะครับผม พัดลมฝั่งขวาตัวนี้เดิมนะครับพัดลมเดิมนะครับ พัดลมเดิมจะเป็นมีเนียมนะครับผมมีเนียมนะครับ ตัวพัดลมฝั่งซ้ายเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวฝั่งซ้ายจะเป็นพลาสติกนะครับผมเปลี่ยนใหม่นะครับแต่ขนาดเท่ากันนะครับผม ฝั่งขวาจะเป็น มีเนียมนะครับ ตัวหม้อแปลงเป็นหม้อแปลง EE นะครับผมหม้อแปลงใหญ่นะครับ ตัว C 2ลูกใหญ่นะครับผม2ลูกใหญ่นะครับแยกซ้ายขวานะครับผม ตัวนี้ก็สภาพเดิมนะครับ ข้างหน้าจะ ตัวนี้จะตีกล่องนะครับผมตีกล่อง บังข้างหน้าไว้นะครับ กันสัญญาณกวนนะครับผมกันสัญญาณหม้อแปลงมากวน ชุดระบบไฟหน้านะครับ ข้างใต้จะตีกล่องเก็บสายไฟอยู่ด้านใต้นะครับผม ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นขั้วลำโพงดำแดงนะครับผมเป็นทองแดงนะครับ เป็นทองเหลืองนะครับผม แยกซ้ายขวานะครับ สัญญาณเข้าก็จะเป็นแจ็คโฟนนะครับผม ใช้เป็นแจ็คโฟนนะครับ แล้วก็มี ตัวนี้สามารถพ่วงไฟได้นะครับ สามารถเสียบปลั๊กไฟไปใช้งานได้นะครับ ราคา 9,500 นะครับผม สภาพเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่หม้อเปลี่ยนแค่พัดลมนะครับผม อย่างอื่นเดิมนะครับ พัดลมน่าจะหมดอายุการใช้งานนะครับผม เปลี่ยนไปตัวหนึ่งนะครับ เพื่อสาวก เทคนิคนะครับผม สาวกเทคนิคนะครับ ซื้อใหม่ รุ่นใหม่ๆน่าจะ 4-5 หมื่นนะครับผม เทคนิค ราคาค่อนข้างสูงนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นหน้ารุ่นเก่านะครับผม ชิ้นสุดท้ายนะครับผม ชิ้นสุดท้ายเป็นหม้อดึงนะครับ เป็นหม้อดึงไฟ ตัวนี้หนักมากนะครับผม ยกคนเดียวไม่ไหวนะครับ ต้องใช้2คนนะครับผม เป็น100 แอมป์นะครับ ตัวนี้เป็น100 แอมป์ของสยามนะครับผม สยามนีออนนะครับ เป็นหม้อดึงไฟนะครับผม เป็นแบบเมนวลนะครับ ก็ต้องปรับ ใช้ปรับมือนะครับผม เวลาไฟไม่พอแล้วก็ดึงขึ้นดึงขึ้นนะครับผม ตัวนี้ราคา 8,500 นะครับผม 8,500 รวมส่งนะครับ สยามนีออนก็เป็นทองแดงแท้นะครับผม ใช้ทองแดงแท้นะครับ ทองแดงแท้ก็คือ น้ำหนักจะเยอะนะครับผม น้ำหนักจะเยอะ ต้องใช้2คนยกนะครับ ข้อดีก็คือ ดึงกระแสไฟได้ดีนะครับผม ทนความร้อนสูงนะครับ ฟังขาเข้าขาออกนะครับผม ต่อไปใช้งานนะครับ ฝั่งนี้เป็นขาเข้านะครับผม สีดำจะเป็นขาเข้านะครับ สีแดงทางขวาจะเป็นขาออกนะครับผม ออกไปใช้งานนะครับ เป็นหม้อดึงไฟนะครับผม เป็นของ Made in Thailand นะครับผม เป็นของบ้านเรานะครับ สยามนีออนก็ชื่อเสียง มีชื่อเสียงนะครับผม ทางด้านหม้อดึงนะครับ ซื้อใหม่หลักหมื่นนะครับผม ตัวนี้ 8,500 นะครับ 8,500 รวมส่งนะครับผม หนักมากนะครับ ต้องใช้2คนยกนะครับผม วันนี้ก็มีเข้ามานะครับผมเพิ่มเติมนะครับ สนใจชิ้นไหนก็โทรมาสอบถามกันนะครับผม ช่วงนี้ก็ขอเป็นระบบโอนก่อนนะครับผม เดี๋ยวเก็บปลายทาง เดี๋ยวระบบเก็บปลายทางพร้อมก็จะแจ้งอีกทีนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ